สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน ในตอนที่ชื่อว่า ไปจับผี ตอนจบค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ประพันธ์ คุณปออินทรปาลิต บ้านนิยายขอคงสภาพการและสิ่งแวดล้อม เช่น ชื่อสถานที่ รุ่นรถยนต์ หรือค่าเงินในยุคนั้นเอาไว้ให้เหมือนเดิมทุกประการเลยนะคะ ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ผีเจ้าคุณกำแหงอาละวาด และพลกับนิกรจับได้ว่าเป็นเจ้าคุณปัจจนึกปลอมเป็นผีเพื่อหวังเคลมสาวใช้ในบ้าน พลกับนิกรก็ซ้อนกลปลอมเป็นผีเจ้าคุณกำแหงหลอกกินเครื่องเส้นจากเจ้าคุณปัจจนึก ผีสองตัวเมามากและไปอาละวาดหลอกบรรดาสาวใช้ที่เรือนคนใช้ ทำให้คนใช้ทุกคนตกใจกลัว หลังจากนั้นก็ไปนอนหมดแรงอยู่ในสวนดอกไม้หลังบ้าน นันทารีบมาจากบ้านพญาไทเนื่องจากเป็นห่วงพลกลัวเขาโดนปีศาจทำร้าย พอมาพบประภากับประภัยก็ถามถึงพลนิกร แต่ทั้งสองไม่รู้ว่าสองเกลอหายไปไหนกำลังตามหาอยู่เหมือนกัน เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่านะคะ ที่สวนดอกไม้หลังบ้าน ภายในพุ่มไม้อันหนาทึบ พลกับนิกรนอนแผ่หลับไหลไม่เป็นสมปฤดี ทั้งสองอยู่ในเครื่องแต่งกายผี แต่หน้ากากผีเลิกขึ้นไว้บนหน้าผาก มีขวดวิสกี้วางอยู่ข้างๆคนละขวด น้ำสีเหลืองยังเหลือพอที่จะดื่มได้อีกหนึ่งเมา สองเกลอหลับเหมือนตาย เสียงกรนราวกับวัวร้อง หญิงสาวคนหนึ่งเดินเก็บกุหลาบอยู่ห่างจากผีสองตัวนี้ไม่กี่มากน้อย หล่อนคือเนียน สาวใช้ที่ถูกผีหลอกและถูกจูบฟรีนั่นเอง เนียนมีหน้าที่เก็บดอกไม้ไปจัดเปลี่ยนแจกันในห้องรับแขกทุกๆเช้า ใบหน้าของเนียนยังซีดเผือด นึกถึงผีก็ยังรู้สึกอกสั่นขวัญแขวน จำภาพผีระยำสองตัวได้ติดหูติดตา หล่อนรู้สึกตัวคล้ายกับจะเป็นไข้เนื่องจากตื่นเต้นหวาดกลัวมากเกินไปนั่นเอง เนียนเลือกตัดกุหลาบงามๆได้หลายดอก จนพอแก่ความต้องการแล้ว หล่อนก็เดินข้ามมาทางพุ่มเข็มเพื่อจะเก็บใบเฟิร์น หล่อนได้ยินเสียงอ้อแอ้ของใครคนหนึ่งพูดขึ้น นิกรนั่นเอง เขาเพ้อละเมอออกมา ไอ้บ้า ส่งมาเว้ย ขออีกแก้วนะ พล เออ ใช่ โย่ เนียนยกมือขวาทาบอกทำหน้าตื่นๆแล้วก็ค้นหาตัวผู้พูด เนียนแหวกพุ่มไม้มองดูรอบๆตัว หล่อนร้องอุทานขึ้นคำหนึ่งด้วยความตระหนกตกใจ เนียนแลเห็นปีศาจสองตัวนอนแผ่สองสลึงอยู่บนกอหญ้า จำได้อย่างแม่นยำว่า เขาคือพลกับนิกรชายหนุ่มที่เล่นอุตริวิตถารที่สุดขี้เมาที่สุดและหมื่นที่สุด อุ๊ยตายคุณกรคุณพล หล่อนพูด ถ้าเช่นนั้นผีที่หลอกเราเมื่อเช้านี้ก็คือคุณพลกับคุณกร อ๋อ มีขวดเหล้าวางอยู่ด้วย เออแน่ อุตริอะไรอย่างนี้ ตายตายแต่งเสียราวกับผีจริงๆสาวใช้ทั้งฉิวทั้งขันรอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้นเหนือริมฝีปาก เนียนหมุนตัวกลับถือช่อดอกไม้วิ่งเหย่อๆออกไปจากสวนปากก็ร้องตะโกนลั่น เร็วพวกเราจับตัวได้แล้วใครอยากดูผีมานี่เร็ว เสียงของเนียนไม่ใช่เบา พวกคนใช้ในบ้านสิริสวัสดิ์ต่างวางมือจากการงานลุกขึ้นออกมาดูเนียน ป้านุ่มผุนผลันออกมาจากในครัวไฟ
อะไรกันแม่เนียนหาผีสางที่ไหนอีกตะวันโด่งแล้วยังจะมาหลอกหลอนกันอีกหรือแกจะบ้าหรือยังไง
แล้วคนอื่นๆก็พยายามถามกันเซ็งแซ่ เนียนยกมือบอกให้ทุกคนสงบปากเสียง ผีจริงๆป้านุ่ม มันเมาเหล้านอนอยู่หลังพุ่มเข็มนั่นเอง ไม่เชื่อไปดูสิตั้งสองตัวแน่ป้า ผีที่หลอกป้าเมื่อตอนเช้าตรู่นี่แหละ ยายแม่ครัวสะดุ้ง คนอื่นๆต่างมองตากันจริงๆเหรอเนี่ยเนียน สาวใช้อีกคนหนึ่งร้องถามขึ้น จริงๆให้ตายโหงสิเอ้า ไปดูเร็วมันกำลังหลับสนิททีเดียว คราวนี้ทุกคนเข้าใจว่าคนที่อยู่นอกบ้านแกล้งแต่งตัวเป็นผีมาหลอกหลอน ป้านุ่มโกรธจนริมฝีปากสั่นคาดผ้าแถบพันลูกฟักของแกไว้ให้แน่น
เราหลงกลัวมันแทบตายที่แท้มันก็เป็นคนปลอมแปลงตัวเข้ามาเอาพวกเราโว้ยไปกระทืบมันให้ตายพวกเราไปฆ่ามัน
มีเสียงชโยโห่ร้องลั่นบ้านสาวใช้และคนใช้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนต่างแยกย้ายกันหาไม้พลองกระบองสั้นเพื่อไปฆ่าปีศาจทั้งสอง เนียนหน้าซีดนึกได้ว่า ถ้าปล่อยให้พวกนี้ไปถึงตัวพลกับนิกรแล้ว ชายหนุ่มทั้งสองคงจะต้องกินยาเลือดแรดหรือนอนโรงพยาบาลคนละหลายๆเดือน ซึ่งหล่อนจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ เนียนจะร้องตะโกนห้ามก็คงไม่มีประโยชน์เพราะพวกคนใช้กำลังเดือดดาลปีศาจ ดังนั้นเนียนจึงรีบวิ่งล่วงหน้าเข้าไปในสวนเพื่อบอกให้พลกับนิกรรู้ตัวเสียก่อน ปีศาจสองตัวกำลังกรนแข่งกัน อากาศตอนเช้าที่สดชื่นเช่นนี้ช่วยให้เขานอนหลับสนิท แสงแดดอ่อนๆจับปลายยอดไม้แล้ว พันไม้ดอกเบิกบานสะพรั่งทั่วทั้งสวน เนียนกระหืดกระหอบแหวกพุ่มไม้พาตัวเข้ามายังที่ที่นิกรกับพลนอนหลับอยู่ สาวใช้รีบซุดตัวลงนั่งข้างพลเขย่าตัวเขาค่อนข้างแรง คุณคะคุณคะลุกขึ้นเถอะค่ะ พลโบกไม้โบกมือ
อย่านะโถ่เว้ย อย่ากวนใจนะ
สาวใช้มองมาทางตึกด้วยความวิตก หล่อนพยายามรวบรวมกำลังประคองนายพัชราภรณ์ให้ลุกขึ้นนั่ง
คุณคะพวกคนใช้กำลังจะแห่กันมาเล่นงานคุณค่ะ ลุกขึ้นหนีสิคะเร็วเข้า
หล่อนพูดละล่ำละลัก พลครึ่งหลับครึ่งตื่นเข้าใจว่านอนอยู่บนเตียงในห้องนอนของเขาและนันทามาปลุกเพื่อให้ลุกขึ้นเตรียมตัวไปทำงาน นายพัชราภรณ์เสียงอ้อแอ
กี่โมงแล้ว เพิ่งตีสองกว่าเท่านั้นน่ะ
โธ่ ลุกขึ้นสิคะลืมตาดูก่อน พลเอื้อมมือกอดแล้วจูบสาวใช้ฟอดเบอเรอ
เดี๋ยวนั้น พี่ง่วงจัง
แทนที่จะโกรธเนียนกับยิ้มอายๆมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจว่าไม่มีใครแลเห็นหล่อนก็จูบเขาหนึ่งฟอดไม่ยอมขาดทุนเหมือนกันนี่อยากจูบแม่ก่อนทำไม พลลืมตางัวเงียส่างเมาไปมากเขามองเนียนอย่างตื่นตื่น
เอ๊ะ เนียนเหรอเนี่ย แล้วทำไมฉันมานอนอยู่ที่นี่ล่ะ
สาวใช้ยิ้มเล็กน้อย ก็ถามขวดเหล้ามันดูสิคะ หนีเถอะค่ะคุณพวกคนใช้กำลังจะแห่มาบ้อมคุณกับคุณกรณ์ที่ทำผีหลอกเขา
ฮะ
จริงๆค่ะ เสียงเอะอะเกรียวกราวของคนหลายคนดังใกล้เข้ามา นายพัชราภรณ์ใจหายวูบเพ่นเข้ากระชากฉุดคู่หูของเขาให้ลุกขึ้น
ก่อนเร็วลุกขึ้นเว้ยชิบหายแล้ว
นายการุณวงศ์ลืมตาโพลง ก่อนที่เขาจะพูดอะไรป้านุ่มก็นำหน้าพาคนใช้ชายหญิงราวยี่สิบคนเข้าห้อมล้อมผีทั้งสองตัวไว้
อยู่นี่โว้ยเอาพวกเราฆ่ามันเลยเอากระซวกไส้มันเสีย เอาโว้ยเชือดกระเดือกมันดีกว่าเอาไส้มันออกมาต้มกินโว้ย
ปีศาจสองเกลอผุดลุกขึ้นยืนเขาตกอยู่ในที่ล้อมผู้ล้อมถืออาวุธต่างๆดุ้นฟืนก็มีก้อนอิฐก็มีมีดหัวตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่มีดซุยดาบขวานโดยเฉพาะอย่างยิ่งป้านุ่มถือไม้ตีพริกอันถนัดใจ แต่ทุกคนยืนตะลึงเมื่อปรากฏแก่สายตาของตนว่า ไอ้ผีระยำสองตัวนี้คือพลนิกร แล้วใครเล่าจะกล้าทำร้ายผีได้ มีเสียงระบุชื่อในลิงทั้งสองเซ็งแซ่
คุณกรณ์คุณพลดอกหรือคะเนี่ย
ป้านุ่มครางอย่างอ่อนใจ วัตถุสำหรับตำน้ำพริก ในวงเล็บไม่ใช่ตีพริก หลุดจากมือทันที แกเดินเข้ามาหานิกรอย่างเคืองเคือง
โถทำไมคุณอุตริอย่างนี้เจ้าคะ
นิกรหัวเราะหือหือ นั่นนะสิฉันก็กำลังถามตัวฉันอยู่เหมือนกัน ฉันไปยังไงมายังไงฉันยังไม่รู้จำได้แต่เพียงว่าฉันกินเหล้ากับพลแล้วก็แต่งเป็นผีเดินเที่ยวเล่น ท่าคงเมามากถึงได้มานอนหลับที่นี่ ยายแม่ครัวสั่นศีรษะ
คุณรู้ไหมเจ้าขาว่าคุณทำให้ดิฉันตกใจแทบเป็นบ้า
ไม่รู้ นิกรพูดหน้าตาเฉย
โถ คุณนะคุณหลอกดิฉันได้ ถ้าเป็นคนอื่นดิฉันไม่แผ่นด้วยไม้ตีพริกก็ลองดู
นิกรหลับตาปี พวกคนใช้สาวใช้หัวเราะกันคิกคักต่างแยกย้ายกันกลับไปทำงานตามเดิมแล้วก็บ่นความอุตริของสองเกลอ พลกับนิกรมองหน้ากันแล้วหัวเราะคิกคัก สนุกดีเว้ย อีตอนที่เราเมาคงจะจุ้นจ้านกันมากทีเดียว พลพูดยิ้มยิ้ม นิกรก้มลงหยิบขวดวิสกี้ขึ้นมาถือไว้ กันจำอะไรไม่ได้เลย ไป ไปนอนบนตึกเถอะวะ ไหนๆใครมันรู้แล้วว่าเราเป็นผีก็สวมหน้ากากเดินไปเถอะ เอาดีเหมือนกัน สองเกลอเลื่อนหน้ากากผีลงมาคลุมหน้าต่างหนีบขวดเหล้าเดินโซเซออกจากพุ่มไม้ ข่าวพลกับนิกรแปลงตัวเป็นผีกินเหล้ากระทั่งเมาและหลับอยู่ในสวนแพร่สะพัดไปทั่วบ้านสิริสวัสดิ์ในเวลาอันรวดเร็ว ป้านุ่มกระหืดกระหอบไปบนตึกรีบยื่นเรื่องราวกล่าวโทษพลนิกรให้นันทาและประภัยฟังทันที ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าแม่เสือทั้งสองจะเป็นเดือดเป็นแค้นผัวนอกคอกของหล่อนสักเพียงไร นันทากับประภัยรีบพากันลงบันไดตึกอ้อมมาที่สวนดอกไม้ ประภัยวิ่งเหยาะๆตามมาด้วย แม่เสือขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเตรียมพร้อมที่จะปราบผีขี้เมา นันทาทำท่าถลกข้อตลอดทาง พวกคนใช้พอจะเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ก็ตามมาดูสตรีผู้ปราบปีศาจ ผีสองตัวเดินดื่มเหล้าอึกอึกอยู่ใต้ต้นกระท้อนแล้วเดินหัวเราะต่อกระซิกกันมาตามทาง ใครแลเห็นก็อดยิ้มไม่ได้ ผ้าปูที่นอนที่คลุมตัวนั้นรุ่มร่ามพิลึก เมียผีเดินอาดอาดเข้ามาเผชิญหน้าผี ถึงแม้พลกับนิกรจะสวมหน้ากากผีประภัยกับนันทาก็รู้ว่าคนไหนเป็นของหล่อน นันทาเพ่นพรวดเข้าจับหน้าอกเสื้อเชิ้ตผีพลพัชราภรณ์ คุณเหลวไหลถึงอย่างนี้เชียวเหรอเนี่ย หล่อนพูดอย่างดุดัน พลแกล้งคำรามให้เหมือนกับผี
อืมอืมแฮ่
นันทากระชากหน้ากากผีออกโยนทิ้ง พลยิ้มอย่างยากเย็นที่สุด บอกนันหน่อยเถอะทำไมคุณเป็นเช่นนี้ไปได้ พูดสิประเดี๋ยวแม่ พลยกมือไหว้ กลัวแล้วจ้า บ้า หล่อนกระทืบเท้าเต็มแรงปล่อยหมัดตวัดขวาถูกคางพลเต็มรัก นายพัชราพรเซถลาเหมือนนกปีกหักเซไปถูกประภาเข้า ประภารีบเข้าขวางกลางสงสารเกรงว่าพลจะถูกเจ็บยิ่งกว่านี้ พลมีลูกไม้อะไรอะไรเกิดขึ้นแล้ว เขาแกล้งทำเป็นโกรธแม่เสือของเขา แล้วกัน อวดดียังไงเนี่ยเยนัน หลีกคุณพา ผมจะเอาขี้โครงนันทาทำพัดสักทีเถอะ อวดดียังไงเนี่ย มาเข้ามา เหมือนกับเอาน้ำมันเบนซินตราสามทหารราดลงบนกองเพลิง โทสะจริตของนันทาเดือดพล่าน หล่อนเพ่นโผนโจรทยานเข้ามา นายพัชราพรกอดประภาไว้เอาประภาเป็นโล่แต่ที่แท้เขาหลอกกอดฟรี โอ๊ยช่วยด้วยคุณพาช่วยด้วยครับ แล้วพลก็หมุนตัวประภาไปรอบๆประภารู้สึกจักกะจี้ใจไม่น้อยหล่อนพยายามแกะมือเขาออก ปล่อยปล่อยดิฉันค่ะคุณ อุ๊ยดิฉันหายใจไม่ออกแล้ว ปล่อยไม่ได้ครับขืนปล่อยนันทาฟาดผมตายแน่ นันทาเห็นภาพอย่างนี้ก็ชักหึงหึงขึ้นมาบ้างแล้ว ปล่อยคุณพาเดี๋ยวนี้พี่ลึก ตัวเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอบ้าใหญ่แล้ว พลคลายมือที่กอดประภาออก นันทาวิ่งเข้ามาหาเขารัวกำปั้นน้อยๆลงตามตัวพลไม่เลือกที่หมาย นี่นี่เป็นคนไม่ชอบชอบเป็นผี นี่ทีหลังจะทำอีกไหม นายพัชราพรแหกปากร้องลั่น โอ๊ยเจ็บโธ่อุ๊ยอย่านะนั่น ว่ายละโอ๊ยบอกว่าเจ็บ นันทาทุบซิจนเหนื่อยและเจ็บข้อมือ หล่อนทำตาแดงๆคล้ายกับจะร้องไห้เปลี่ยนสายตามาดูน้องชายแก่นแก้วแล้วกระโจนมาตะครุบอกเสื้อเชิ้ตนิกรไว้ อะอะอะอย่ามาทำอะไรฉันนา ผีนิกรร้องลั่น พี่นั้นไม่มีอำนาจอะไรนะจะบอกให้ นันทากระชากหน้ากากทิ้งตบหน้านิกรดังเพี้ย ฉันเป็นพี่แกไอ้บ้าไอ้หน้าหมีอุตริบ้าบออะไรอย่างนี้ฮะ บ้า นิกรร้องลั่น อวดดีมาตบหน้าฉันทำไม นันทาถลกกระโปรงสีฟ้าขึ้นจนเห็นเปติโคตชั้นใน ทำไมฉันเป็นพี่แกแกจะสู้ฉันเหรอ ไม่ต้องขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เอาสิจะกัดตรงไหนก็เลือกเอา นิกรขยับมือเหมือนกับเหยี่ยวกลางเล็บทำคอย่นแยกเขี้ยว
อืมท่อเคราะห์ร้ายซะแล้ว อย่านะพี่ก็พี่เถอะ
นันทาเป็นคนโมโหโทโส เลยตบหน้านิกรให้เข้าอีกฉาดหนึ่ง ในการุณวงศ์หน้าหนาราวกับหนังรองเท้าจ้างให้ก็ไม่เจ็บแกล้งทำเป็นโกรธกระเซ้าพี่สาวเล่นสนุกสนุก
อืมประเดี๋ยวก็ ผ่าสิโธ่เฮ้ย
นันทาผลักไหล่น้องชายเบาๆ
ทำไมแกจะทำไมฉัน
นิกรผลักไหล่นันทาบ้าง
อย่ายั่วเลยนะ
นันทายิ้มโกรธโกรธ
แกมาผลักไหล่ฉันทำไมอีบ้า
แล้วหล่อนก็ผลักอกนิกรค่อนข้างแรง นิกรปราดเข้ามาจะผลักอกหล่อนบ้าง พลร้องเสียงหลง ในการุณวงศ์ห้ามล้อไว้ทันแล้วหัวเราะ
แน่จะยั่วให้ฉันตกนรกละสิพี่นันนี่
ประภัยก้มลงหยิบดุ้นแสมอันหนึ่งส่งให้พี่ผัว นันทารับมาถือไว้เงื้อสุดแขน เย็นใจซะเถอะที่นิกรจะยอมให้ตีเขาใส่ตีนหมาโกยแนบไปทางตึกวิ่งไปหัวเราะไปตลอดทาง นันทาหันมามองสามีของหล่อน สายตาของนันทาบอกให้พลรู้ว่าไม่น่าจะไว้ใจซะแล้ว เขากระโดดโหยงจนตัวลอยใส่ตีนหมาวิ่งตามนิกรไป
รอด้วยเว้ยก่อนรอด้วย
นายการุณวงศ์ลดความเร็วลงเล็กน้อย พลไล่กวดจนทันและทั้งสองก็หยุดวิ่งเดินหัวเราะกันมาตามทาง เจ้าคุณปัจจนึกยืนอยู่บนบันไดหลังตึกด้วยใบหน้าทะมึงทึง ป้านุ่มและสาวใช้อีกสองสามคนนั่งพับเพียบอยู่บนพื้น ประมุขของบ้านสิริสวัสดิ์ได้รู้ความจริงแล้วว่าท่านถูกสองเกลอต้มเสียสุก ท่านนึกว่าเขาคือปีศาจเจ้าคุณกำแหงจริงๆถึงกับกราบปลกปลกเพื่อขอโทษขอโพยและยอมเขกหัวท่านเองตั้งหลายครั้ง มิหนำซ้ำยังต้องเสียวิสกี้เป็นเครื่องเซ่นอีก ที่แท้ผีเจ้าคุณกำแหงก็คือไอ้จ๋อสองตัวนี่เอง พลกับนิกรเดินตรงเข้ามา เจ้าคุณแลเห็นก็ตะโกนลั่น
มาเน่
สองเกลอสะดุ้งโหยง ใบหน้าอันทะมึงทึงของเจ้าคุณทำให้พลกับนิกรอกสั่นขวัญหาย ต่างคนต่างมองหน้ากันแล้วยิ้มแย่
ๆทำยังไงละวะ
ๆนิกรถามพลางโยนขวดวิสกี้ทิ้ง พลว่า
ใจดีสู้เสือเถอะวะ ยอมรับผิดและยอมให้ท่านกระทืบเสียคนละห้าที ก็ขี้โครงหัก เฮ้ยไม่เป็นไรนะไป ขืนหนีท่านท่านยิ่งโกรธเราขึ้นอีก
นิกรถอนหายใจดังๆสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นพี่สาวกับเมียเดินตามมา
ไปก็ไปเว้ยข้างหน้าช้างข้างหลังจระเข้ตายหาแน่เรา
และสองเกลอก็พากันก้มหน้าเข้ามาหาเจ้าคุณปัจจนึก ไม่ต้องสงสัยว่าเจ้าคุณจะโกรธแค้นเขาสักเพียงไร ร่างของท่านสั่นสะท้านในตาทะมึงทึงและศีรษะเป็นประกายมันแผลบ พลกับนิกรทำหน้าเบ้คล้ายกับจะร้องไห้ เมื่อไอเสือจนตรอกก็ต้องยอมจำนน ต่างทรุดตัวลงนั่งพับเพียบเรียบร้อย คลานเข้ามากราบลงบนหลังเท้าท่านคนละข้าง ความโกรธของเจ้าคุณหายไปเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แก
ท่านคำรามลั่น
แกทำให้ฉันทั้งอายแกจะว่ายังไงเจ้ากรและเจ้าพล
พลกลืนน้ำลายห้าครั้งนิกรเจ็ดครั้งพลกราบท่านอีกแล้วพูดนอบน้อม สุดแล้วแต่คุณอาจะโปรดเถอะครับ ผมน่ะไม่ว่าอะไรหรอก นอกจากคุณอาจะว่าผม เจ้าคุณยกมือลูบศีรษะที่ไร้ผมแล้วตะโกนลั่น
ไอหมาวัด
ครับหมาก็หมา พลพูดยิ้มยิ้ม นิกรนั่งนิ่งเฉยนึกขำท่าทางของท่านตอนที่กราบเขาเมื่อคืนนี้ก็หัวเราะก้ากออกมา เจ้าคุณปัจจนึกหูอื้อในตาลายท่านเงื้อเท้าขวาเตะนิกรเต็มแรง ในการุณวงศ์ระวังตัวอยู่แล้ว พอเท้าของท่านแหวกอากาศเข้ามาจวนจะถึงซี่โครงของเขานิกรรีบยกมือขึ้นปิด เท้าขนาดเบอร์สามสิบหกสัมผัสกับศอกนิกรโดยบังเอิญและค่อนข้างแรงมาก เจ้าคุณปัจจนึกร้องโอยแล้วท่านก็ล้มลงก้นกระแทกหน้านิ้วคิ้วขมวดยกมือคลำหลังเท้า
โอ้ยไอ เสือกเอาศอกมารับ อุ้ยขากูหักแน่
นิกรใจหายรีบมองดูข้อศอกเขา เอ๊ะ ผมว่าถูกซี่โครงผมนะครับคุณพ่อ
ขี้โครงขี้โครงหาอะไรแข็งยังกะเหล็ก โอ้ยเจ็บชิบหายเลยโอ้ย
พลกับนิกรช่วยกันบีบนวดหลังเท้าท่านพลว่า เตะไหมก็แล้วกันครับคุณอาผมยินดีให้คุณอาเตะคนละสิบที
ไม่เตะ
เจ้าคุณพูดโดยเร็ว
โอ้ย
สองเกลอมองดูหน้ากันแล้วอมยิ้ม นันทาประภัยประภาคลานเข้ามาข้างๆเขา นันทาเอื้อมมือกระชากคอเสื้อพล พลบอกดิฉันเดี๋ยวนี้เมื่อคืนคุณทำผีหลอกใครบ้าง นายพัชราพรยิ้มแย่ๆนั่นอย่าทำอะไรฉันสิฉันจะเล่าให้ฟัง ก็ฉันยังไม่ได้ทำอะไรนี่นาเล่ามาเล่าให้ละเอียด พลแกล้งกระแอมครั้งหนึ่ง เจ้าคุณพยุงกายลุกขึ้นนั่งบนเก้าอี้ คือมันอย่างนี้จ้ะนั่นเออฉันเมื่อคืนนี้ฉันเออ ฉันพบ พบอะไรพูดมาเร็วๆประเดี๋ยวหยิกหูขาด เจ้าคุณปัจจนึกเป็นกาสันหลังหวะท่านกลัวพลจะเปิดโปงท่านก็พูดกลบเกลื่อน
หลานสาวอย่าไปซักไซ้ไล่เลียงเลยไม่มีอะไรหรอกนอกจากเจ้าสองคนรับอาสาจับผี แล้วในที่สุดก็ปลอมเป็นผีซะเอง เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้
พลทะลุกลางปล้องขึ้น ใช่เมื่อไหร่ล่ะครับ คุณอาแล้วก็รวบรัดตัดความเร็วนัก ก่อนที่ผมจะแปลงเป็นผี เจ้าคุณปัจจนึกเหยียบหลังเท้าพลไว้ทั้งๆที่สวมรองเท้าแตะ
แกมันพูดน้ำท่วมทุ่งไปเปล่าๆอาไม่เห็นว่ามันจะมีเรื่องที่น่าพูดอะไรเลย
แล้วท่านก็ทำไก่ไล่คนใช้ของท่าน
ไปไปทำงานกันที ทีเนี้ยเห็นจะหายกลัวกันละนะ หนูนันทาไปคุยกันในห้องโถงสิหลาน หนูพาสั่งเขาจัดน้ำชาได้แล้วนี่ลูกประเดี๋ยวจะได้ให้พี่ๆน้องๆของเจ้าเขากินกันเสีย เขาจะได้กลับบ้านกลับช่องไปทำงานต่อไป
นันทายิ้มอ่อนโยน ไม่ต้องหรอกค่ะคุณอาคะหนูกลับไปรับประทานที่บ้านก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าต้องกิน มาถึงบ้านอาแล้วขืนปฏิเสธเป็นขัดใจกัน
พลว่า ผมยินดีอย่างยิ่งเชียวครับ เจ้าคุณคอนควับ
เสือกฉันไม่ได้พูดกับแกหรอกย่ะ
นิกรทะเลนขึ้นทันที กับผมยังไม่ได้พูดสักคำนี่ครับ เจ้าคุณทำปากยื่นขันก็ขันฉิวก็ฉิวการทะเลนวิตฐานของชายหนุ่มคู่นี้บางทีก็ทำให้ท่านร่าเริงเป็นสุขเหมือนกันแต่บางครั้งก็โกรธเขาแทบเป็นบ้า ท่านพยุงกายลุกขึ้นจากเก้าอี้สั่นศีรษะช้าๆ
ฉันไม่อยากจะพูดอะไรกับแกสองคนเลยเสียเวลา คอยดูนะฉันจะต้องฟ้องคุณพ่อแกให้เล่นงานแกด้วยตะพด
พูดจบท่านก็เดินเข้าไปในห้องโถง ผีสองตัวหัวเราะลั่นต่างถอดผ้าปูที่นอนออกโยนทิ้ง ประภัยกับนันทานั่งทำหน้าเหมือนม้าหมักรุก ส่วนประภาอมยิ้ม พลเอื้อมมือเขี่ยแขนนันทาเป็นเชิงประจบ <laughs> อันนี้จาแม่ยาหยี รัฐธรรมนูญปีนี้พี่จะพาไปโชว์เอิงเงย เมียของพี่สวยแท้ๆแต่ทว่าท้องโย อุ้ย กำปั้นของนันทาสัมผัสกลางหลังพลทันที นิกรทำบทบาทลิเก ยกมือขึ้นชี้หน้าพี่สาว
เมพระพี่นางทำไมถึงเอากำปั้นทุบพระสวามีล่ะพระพี่ เอาพระบาทสิเพคะ
นันทาครึ่งยิ้มครึ่งบึ้ง
ไอ้บ้าไอ้หมาบ้า บ้าหรือพระพี่นางไม่บ้าหรอกนะพี่นะ อย่ามายั่วนะ
นันทาแหวลั่น
ไปไปอาบน้ำอาบท่าเสียสิยะประเดี๋ยวจะได้กลับบ้าน ดูรูปร่างสิดูได้เหรอน่ะ
สกปรกมอมแมมราวกับไปฟัดกับหมามา นิกรกระพุ่มมือไหว้ถวายบังคมในท่าลิเกแล้วร้องเบาๆกระดิ่งทองประคองเพื่อน เห็นว่าตัวเปรอะเปื้อนชวนไปลงสง สนุกกันในวันนี้พอกันทีนะโฉมยง แล้วสองเกลอก็ลุกขึ้นรำป้อ พลเหาะตามนิกรเข้าไปในห้องโถง นันทาประภัยหันมามองดูหน้ากัน ประภาปล่อยคิก นันทากับประภัยกลั้นหัวเราะไม่ไหวก็หัวเราะออกมาบ้าง เอาละค่ะ เรื่องราวของไปจับผีก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ตอนต่อไปจะเป็นตอนอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนจริงๆแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ